สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลย หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้หวังว่าคลิปของผมมันคงจะเผยแพร่ได้นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาแกะกราฟทองคำให้เพื่อนๆดู เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าอยากดูการอัปเดตทองคำสไตล์ผมจังเลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหนอ่าวันนี้จะพาทุกคนเข้ามาดูใน time frame สามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่า time frame สามสิบ นาทีเนี่ย มันเป็น time frame ที่ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่ามันมีจุดที่มีนัยยะสำคัญนะ อ่ะทำไมผมถึงใช้ สามสิบ นาทีนะครับ อ่ะเรามาลองไล่ time frame ดูกัน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ราคาทำอะไรครับ ทำ overbought ตลอดเลยซึ่งไม่มีจุดให้ผมกางฟิโบในฝั่งทางขึ้นได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องย่อยมาเป็นที่ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงก็ยังไม่มีการจบรอบสวิงฝั่งขาขึ้นเลย ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเวลาการวัดผมก็เลยจำเป็นต้องหา time frame ที่มีจุดอ้างอิง อ่าทำไมถึงต้องหาจุดอ้างอิง เพราะการที่เราจะเทรดให้มีสไตล์การเทรดเป็นของตัวเอง แล้วก็มีจุดที่เอาไว้ confirm เทคนิคของเรา pattern ของเรา พวกนี้สำคัญมากครับ มันจะเป็นจุดที่ทำให้เราอยู่ร่วง อยู่ได้ หรืออยู่แล้วร่วงครับถ้าเราไม่มี pattern ของตัวเอง หรือเราไม่มีจุดที่มีนัยยะสำคัญของเราเองเนี่ย มันก็เหมือนกับการเทรดแบบสเปะสปะ ไม่มีเทคนิค ไม่มีอะไรเป็นจุดหยุดตัวเราเอง จากตลาดที่มีความผันผวนสูง หรือตลาดที่มีความเป็น bullish รุนแรง หรือ bearish รุนแรงเนี่ย ถ้าเรามีเทคนิคเป็นของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถหยุดตัวเราเองได้แม้กระทั่งความโลภและก็ความกลัวนะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะพาทุกคนเข้ามาดูใน time frame สามสิบ นาที time frame สามสิบ นาทีเนี่ย มันมีจุดที่มีนัยยะสำคัญนะ ราคาทำอะไร over อะไรครับ ตรงนี้ ทำ oversold ใช่ไหม จุดนี้นะ นี่คือจุดที่หนึ่งนะ ที่จะใช้ดูนะครับ จะดูกี่ครั้ง เปิดดูกี่ครั้งกี่รอบ ผมก็ยังคงใช้เทคนิคเดิมนะครับอ่า จุดนี้นะ จุดที่สองที่จะให้ดูอีก คือจุดนี้นะ ทำไมถึง ทำให้เห็นแบบนี้เพราะอะไร ราคาทำ oversold ใช่ไหม bought แล้วก็ลงมา sold ตรงนี้ก็เช่นกัน bought ก็ลงมา sold เห็นไหมครับ ราคา ลงมาแรงลงมาลึกลงมาเยอะ แปลว่าแรงขายถูกเทขายตรงลงตรงนี้แหละ คือรอบนี้จบไปละ รอบลงชุดนี้นะจบไปแล้ว แล้วเราอยากจะรู้ว่ามันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ ตรงนี้เราใช้เป็นจุดอ้างอิงได้ จากจุดที่หนึ่ง และก็จุดที่สอง เดี๋ยวผมจะ ขอลบก่อน เดี๋ยวผมจะ ขยายให้ดู อ้าว อืม ไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนาน ไม่ได้เปิดแผนวิเคราะห์นาน เดี๋ยวผมกางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาซูมดูกัน ดูในวงกลมชุดที่หนึ่ง ชุดนี้นะครับ เราจะวัดฟิโบขึ้นไป สูงสุดซ้ายมือมาขวามือนะครับ เห็นอะไรไหม ราคาเป็นยังไงบ้าง ราคาทะลุกรอบขึ้นไปนะครับ แปลว่าชุดนี้ไม่มีจุดให้อ้างอิงแล้วนะ เราจะใช้จุดอื่นเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ให้เราไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ ไปทีละขั้นไล่กราฟไปเลย เราถึงจะเข้าใจรูปแบบโครงสร้างราคานะครับ ยิ่งเรามีความเข้าใจมากเนี่ย มันยิ่งทำให้เรา เทรดง่ายขึ้น ไม่เทรดคร่อมจังหวะ แล้วก็รู้วิธีหยุด รู้วิธีไปต่อได้นะครับ ชุดนี้เราแกะแล้วผ่านนะครับ ฉะนั้นมีจุดไหนอีกไหมที่ทำ overbought oversold จุดนี้ทำนะแต่น้อยเกินไป มีจุด อ้างอิงใช้เป็นจุดอ้างอิงได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็น time frame ที่เล็กกว่านี้ ในชุดนี้นะ ชุดเนี้ย ถ้าเราอยากจะใช้วัดเนี่ย มันต้องเป็น time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ แต่เราจะดูใน time frame นี้ก็คือ สามสิบ นาที ชุดนี้เดี๋ยวผมพาแกะใน time frame เล็กนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยม วันนี้จะ พามาแกะในกรอบใหญ่ก่อนนะครับ ราคาทำ overbought oversold ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับ ที่เราจะใช้เป็นจุดอ้างอิงจุดนี้ เดี๋ยวขอลบวงกลมก่อนทีนี้ เรามาลบวงกลม เรามาดูการ ขึ้นของเขาในรอบนี้นะครับ มาดูการขึ้นของเขาในรอบนี้ มันมีนัยยะสำคัญไหมนะครับ เช่นเคยครับ เห็นเส้นอะไรก็ตีหมดเลยนะครับ เพราะเราอยากจะรู้ว่าถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ จะเปลี่ยนเป็นเส้นสีดำนะครับ ทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะ ตัวนี้เช่นเคยเห็นอะไรไหมครับ มีกรอบ breakout นะ ตรงนี้มีกรอบ breakout นะครับ มันเป็นแนวรับที่สำคัญได้นะ เวลาเราออกจะออกแบบแผนการเทรดเนี่ย ถ้าเราเห็น breakout แล้วเนี่ย เราตีกรอบไว้เลย ชุดที่สอง ชุดที่สองคือชุดไหนครับ มีทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลงนะ อืม กราฟจะว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ยากจนเกินความสามารถ ราคาตรงนี้มีแรงขาย ตรงนี้มีแรงขายใช้สีแดงหน่อย ราคา ทะลุ โซนนี้ได้แนวต้านที่หนึ่ง ขึ้นไปแล้วยืน <coughs> เจอแรงขายเยอะนะครับ จะมีแรงขายอยู่สองจุดนะ ชุดที่หนึ่ง คือโซนนี้นะครับ โซนแรงขายชุดที่หนึ่งนะ ที่จะต้องเจอ ในกรอบนี้นะครับ นี่คือแรงขายชุดที่หนึ่งนะครับ แรงขายชุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นไฮ ไฮชุดนี้ คือพูดง่ายๆว่าถ้าขึ้นไปแล้วก็เจอแรงขาย เจอแรงขายปะทะแน่นอน โอกาสที่จะออกแบบแผนการเทรดเนี่ย ฝั่งขึ้น ก็ได้เปรียบฝั่งลงก็ได้เปรียบเช่นเช่นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเวลากรอบ การเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ จะไม่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วละ ที่เคลื่อนทีเป็น หมื่นจุดเป็นห้าหกพันจุดอย่างเงี้ยครับ สัปดาห์นี้เราอาจจะต้องเจอการแกว่งของราคาในกรอบแคบๆ ก่อนที่จะ เบรก ขึ้นไปหรือว่าเบรกลงมา กรอบสวิงเนี่ยจะมีโอกาสสวิงอยู่ที่ระดับ สามพัน ถึง ห้าพัน จุดได้นะครับ กรอบกรอบ ราคาเนี่ย ฉะนั้นเวลาการออกแบบแผนการเทรดเนี่ยควรที่จะต้องมีความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับ บางทีเขาโยกขึ้นโยกลงเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจหรือเราไม่รู้จักโซนเนี่ย มันอาจจะทำให้เรา เกิดความเสียหายได้ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าทำไมถึง บอกว่าราคาจะแกว่งอยู่ในกรอบ จะวิ่งแป๊บเบรกขึ้นแป๊บเดียวแล้วเข้ากรอบ เบรกขึ้นแป๊บเดียวแล้วเข้ากรอบ ก็คือ เออผมก็ไม่ได้ใช้กราฟนานเนาะ <laughs> อ่า มา มาดูลูกศรกัน อย่างชุดนี้นะครับ ขึ้นมาเจอแรงขายนะ ขึ้นมาแล้วเจอแรงขาย ราคามีโอกาสขึ้นมาชนแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็แกว่งอยู่นี่ ขึ้นไปทดสอบแรงซื้ออีกรอบ หลุดลงมา เนี่ยครับ ราคาจะแกว่งอยู่ประมาณนี้นะ จากจุดนี้ สาม สี่ สาม ศูนย์ เก้า วิ่งขึ้นมา สี่ สาม สี่ สาม ห้า หก เห็นไหมครับ เนี่ยกรอบการเล่นของเขามันจะอยู่ที่ระหว่าง สามพัน ถึง ห้าพัน จุดโดยประมาณนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะออกแบบแผนการเทรดให้ดี อันนี้เป็นรูปแบบการวางเงื่อนไขนะครับ ในการออกแบบแผนการเทรด ทำไมสัปดาห์นี้ผมผมถึงต้องบอกประมาณนี้ เพราะว่าตลาดมันจะ วิ่งเข้ากรอบพักฐานบ่อย คนที่ไม่มีความระมัดระวังนี่ผมบอกได้เลยนะครับว่า มีโอกาสเสียหาย เสียหายจากการโดน เอส แอล แล้วก็ ใครที่คุมอารมณ์ไม่ดี เอ็ม เอ็ม ไม่ดี ไม่รู้จัก ยับยั้งตัวเองเนี่ย มีโอกาสเสียหายได้นะครับพอร์ต สัปดาห์นี้ไม่มีแผนอะไรเยอะนะครับ พรุ่งนี้ ก็จะคงจะ ยึดแผนนี้อยู่ ยังไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ลงไปเท่าไหร่ แต่สิ่งที่จะบอกก็คือ ให้ใช้ความระมัดระวังครับ เพราะต่อไปนี้กราฟจะเข้าสู่การพักฐานบ่อยมาก อ่า ทีนี้ เดี๋ยวจะพาเข้ามาแกะดูใน ทำอ่า กรอบนี้นะครับ มันมีมันจะส่งผลให้เรารู้ว่ากรอบนี้ จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ จะใช้ time frame สิบห้า นาที time frame สิบห้า นาที โอ้โห เจอบอสเจอโซเรียบร้อยครับ เยอะเยอะ ชุดนี้ก็ได้ ได้หลายชุดเลย แต่ผมจะใช้ชุดนี้เพราะ time frame สามสิบ นาทีบอกว่า time frame ชุดนี้ ดูมีนัยยะนะ อ่ะ เราจะมาดูกันว่าคำว่าดูมีนัยยะกับมีนัยยะเนี่ยมันต่างกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเดาเราต้องแกะกราฟดูเลยครับ ยิ่งแกะยิ่งเก่งยิ่งมีความเข้าใจนะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ว่ามันจะมีนัยยะจริงๆไหม ค่อยๆดู ป้าบป้าบ โป๊ะเชะเลยครับ เห็นไหม เห็นชุดลูกศรชุดนี้ที่ผมทำไว้ไหมครับ ผมยังไม่ได้แกะกราฟตัวนี้นะ แต่ว่าผมทำรูปแบบของการทำงานของมันออกมาละ มันก็ใกล้เคียงกับแนวฟิโบ ชุด สามสิบ นาทีนี้พอดีเลย แปลว่าแนวต้านมีโอกาส ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ มีโอกาสขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นวันไหนเท่านั้นเองนะ เนี่ย พอได้แล้วก็ลบครับ จะได้ไม่เยอะเกินไป แปลว่าชุด ชุดที่น่าจับตามองก็มีชุดบน แล้วก็มีชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มกรอบ ปึ๊บ นี่นะครับ เป็นโซนที่น่าจับตามองนะครับ วิ่งขึ้นไป พักฐาน พักฐาน เก็บพลัง เก็บพลัง โยกอีกนิดนึง เพื่อลงมา เพื่อลงมา รับคนข้างล่างแล้วก็ขึ้นไป อ่า อันนี้คือแผนนะ อันนี้คือแผนเราฝึกวางแผนนะครับ จริงๆอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ จริงอาจจะวิ่งขึ้นไปเลยก็ได้ หรืออาจจะวิ่งลงมาเลยก็ได้ มันเกิดขึ้นได้ครับ แต่เราต้องรู้จักวางแผนนะครับ แผนวันนี้ไม่มี pattern นะครับ ไม่มี Elliott Wave แต่เป็นการดูตามหน้างานจริงว่าโอกาสมันจะออกมาในรูปแบบไหน เราไม่ต้องคาดเดาให้เราเล่นตามกราฟ เล่นตามโมเมนตัมไปนะครับ เขาอยากจะสวิง เราไม่ถนัดสวิง เราก็ไม่ต้องเทรด เราถนัดสวิง เราก็เล่นกรอบสวิง ใครถนัด breakout ก็รอ breakout ไม่ต้องไปเอาทุกจังหวะนะครับ ตลาด ตลาดไม่ปานีนะ มีใครงงไหม ถ้างงก็สามารถทักถามผมได้นะครับ คลิปวันนี้ที่ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ไม่เจาะจงไม่ระบุ ก็เพราะว่าผมกลัวว่าคลิปมันจะเผยแพร่ไม่ได้ ผมก็เลยอยากจะพูดภาพรวมๆดูก่อนว่า ถ้าพูดแบบภาพรวมๆแล้วเนี่ย คลิปผมมันจะไปได้ไหมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่และก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาไปเติมแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ อ๋อ ลืม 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 ลบแนวฟิโบนี้ให้ออกก่อน ทุกคนจะได้เห็น เคลียร์อีกรอบนะครับ เส้นสีดำเล็กๆนี่คือแนวต้านนะครับ นี่คือแนวต้าน ต้านไหนที่ผ่านไปแล้วก็ลบออกก่อนนะครับ เพราะไม่นานมันจะกลายเป็นแนวรับนะครับ แนวต้าน ส่วนเส้นสีแดงนี่คือแนวฟิโบของ Time Frame สามสิบ นาทีนะครับ ในการวัดฟิโบชุดล่างเมื่อกี้นะครับ นี่เป็นกรอบที่มีนัยยะสำคัญอีกกรอบนะครับ เห็นไหมครับ กราฟมาเจอแรงขายก็ลงมาครับ ไม่ขึ้นไปต่อ แต่เขามาหยุดที่แนวแนวต้านในอดีต ตอนนี้กำลังจะมาเป็นแนวรับนะครับ การออกแบบแผนการเทรดเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ไม่มีแผนเทรดตามคนอื่นเนี่ย พอร์ตโตยากครับ แต่ถ้าเรามีแผนเป็นของตัวเองเนี่ย พอร์ตโตช้าแต่โตเรื่อยๆครับ โอเค ขอบคุณมากๆที่ทุกคนเข้ามารับชมนะ หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ